ครับ ถึงหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาไปของลงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ PARK Fishing Channel นะครับ ก็ วันนี้ก็ย้ายหมายใหม่ครับ ก็เพิ่งมาลองอ่อย นะครับ เป็น อาทิตย์แรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า นะครับ ย้ายออกมาข้างนอกนะครับ แต่ยังอยู่ที่เดิมครับเขื่อนสิริกิติ์ นะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ ก็เที่ยงวันพอดี นะครับ มีเวลาประมาณ 5 ชั่วโมง นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน วันนี้นะครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น โอเนอร์นะครับ เบอร์ 12 นะครับ ผู้สนับสนุนครับ บริษัท A-Can Tackle นะครับ โอเนอร์เบอร์ 12 คมมากครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูว่า วันนี้เราจะได้ปลาไซส์สวยๆให้นาๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ พอดีเป็นหมายใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งจะลงอ่อยเมื่อวันพุธ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชม สภาพหมายกันดีกว่าครับนะไปครับ ครับนะครับ มาแล้ว ครับมาแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับนะฮะ ตกครับตัวแรก มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย ร้อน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  มาแล้วครับปลาตัวแรก ยี่สกครับไซส์นี้เลย โอนเนอร์ครับเบอร์12เต็มปาก นะครับ สุดยอดสุดยอด มาแล้วครับตียังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นี่ครับ ตัวแรก มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ โอนเนอร์เบอร์12คมจริงครับไป ครับนะ แต้มแรกก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้ ลงเบ็ดไม่ถึง20นาทีนะครับ ก็ได้ยี่สกมานะครับไซส์ประมาณสัก8โล นะครับ 7-8 โลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเบ็ดที่ใช้นี่ เบอร์12โอนเนอร์ครับคมจริงๆนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับหมายใหม่ นะครับเพิ่งอ่อยวันพุธนี่ นะครับ ได้ตัวถือว่าใช้ได้ นะครับ ไปเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อครับนะ ครับนะตอนนี้ก็ผ่านมา1ชั่วโมงนะครับได้มา1แต้มนะครับยี่สกประมาณ8กิโลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับใกล้จะหมด หน้าปลาใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเข้าเดือนประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาก็จะเป็นหน้าปลาเล็กเข้านะครับพวกตะโกกสามมุมนะครับ ก็แต่ผมก็ได้นะครับหมายเดิมนี่แหละครับ นี่ก็ช่วงท้ายนะครับที่จะ ช่วงตกยี่สกนวลจันทร์ นะครับช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว พอหลังจาก กันยาตุลาไปก็ น่าจะหาตัวยากนะครับยากเลยครับไม่มากินเบ็ดเลย นะครับ ที่เขื่อนสิริกิติ์ ก็จะไปกินอีกทีก็นู่นครับพฤษภามิถุนายี่สกเริ่มกินนะครับ ที่เขื่อนสิริกิติ์ แปลกเหมือนกันครับไม่รู้มันหายไปไหนหมดช่วง หน้าที่ ไม่ใช่ฤดูมันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับนะ ก็ห่างหายไปนาน นะครับ ช่วงฝนตกมั่งมีธุระไม่ว่างมั่งนะครับ ก็หายไปหลายอาทิตย์ไม่ได้ทำคลิปเลยอันนี้ก็ได้มาทำคลิปก็ เปิดสวยเลยครับ ตัวแรกยี่สกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับมีเวลาถึงประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่งเลยนะครับ จากที่ตัวแรกตีไปไม่ถึง10นาทีกินนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับนะ นะครับนะตอนนี้ก็ ผ่านมา3 ชั่วโมงแล้วนะครับตั้งแต่ได้ตัวแรกไปก็ เงียบเลยครับไม่มีกระดิกเลยนะครับ ตั้งแต่ได้ยี่สกตัวแรกไป นะครับตอนนี้ก็บ่าย 2จะบ่าย 3 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงเหยื่อ ชุดที่2กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเหยื่อชุดที่2จะมีอาการหรือเปล่านะครับ จากที่ตัวแรกได้ไปกินไวตีลงไม่ถึง20 นาทีนะครับ แล้วก็เงียบไปเลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปเปลี่ยนเหยื่อชุดที่2กันนะครับไปเลยครับ นี่ครับนะตัวที่ แต้มที่2พูดแป๊บเดียวมาเลยนะครับ ปลาหมอไซส์สวยๆครับ กินมันหมูครับผม ไป ได้มันแล้วตัวที่2นะครับนะ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดที่2เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่าย 3:30 แล้ว นะครับ ก็ได้ ปลาหมอเพิ่มมา2ตัว นะครับไม่ได้ถ่ายไว้ ถ่ายไม่ทันนะครับ ปลาหมอไซส์ ขนาดสัก4 ขีดนะครับ2ตัว นะครับ ก็วันนี้ยอดก็ยังได้3ตัวอยู่นะครับครึ่ง3 ชั่วโมงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อนะครับมีเวลาถึง 6 โมงเย็น นะครับนะ นี่ก็ตีเหยื่อชุดที่2แล้วครับ ไปครับ ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับนะ ครับนะ ตอนนี้ก็เวลา 5:30 แล้วนะครับ ก็ได้ใกล้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะเตรียมตัวเก็บของนะครับเงียบเลยวันนี้ได้มาแค่3แต้ม นะครับยี่สก1ตัว นะครับ มาถึงก็กินเลยนะครับไอเราก็นึกว่าจะกินดี นะครับ ก็ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์เรามาต่อกันใหม่นะครับก็น่าจะเวลาเดิมนะครับ เที่ยงวันนะครับก็จะมา เพราะว่าตอนเช้าติดธุระครับไปครับนะเดี๋ยวไปพรุ่งนี้กันดีกว่าไปครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับนะ พอดีคลิปช่วงวันที่2นะครับ ไฟล์ภาพมันหายไป นะครับพอดีผมกดลบผิดนะครับ ไปลบวิดีโอของชุดวันที่2ออกนะครับก็เหลือ แค่วันเดียวนะครับวันแรกยังไงก็ รับชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณนานามากนะครับ ที่มาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันใหม่ นะครับผม โอเคครับนะขอบคุณครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ พอดีคลิปวันที่2มันหายนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะไปครับ